ฮ่าฮ่าฮ่า คุณ ว้าย ภาษาจีน ลุงเกิดผิดที่ครับ ก็เลยไม่รู้ว่า นะชื่อเรียงเสียงไรนะจ๊ะนะจ๊ะ รู้แต่พิมพ์เป็นภาษาพ่อขุนมาให้ลุงได้อ่านความว่า ผมคิดว่าปั่น จริงๆแล้ว จริงๆครับ โล่งดี ผมคิดว่าปั่น อ๋อ ปั่นคำว่าปั่นนะครับมันมีสามคำ สมรู้ร่วมคิด อ่า คนแรกก็ส่งต่อให้คนที่สองคนที่สองก็ไปปั่นสามต่อสี่ต่ออะไรต่างๆสารพัด นะสองสามต่อเข้าฮอตไปเรื่อยไปว่า fake ถ้าเป็นข่าวคือ fake news ประมาณนั้นหรือเปล่าครับนะ จากที่ลุงทำเนี่ย คงจะวินิจฉัยขาดเป็นที่เรียบร้อยแปลว่ามีปัญญาแล้วนะฮะว่าในการที่เก็บข้อมูลจากคอมเมนต์ของใครแต่ใครมาดูบูรณาการแล้วนะฮะ แรกๆคิดว่าลุงหงอกเป็นคนปั่นใช่ไหมครับหรือคณะทำงานช่วยกันปั่น ให้มันอะไรสารพัดที่เขาปั่นกันนะครับเออ รู้ไหม follower นะ user นะที่เขาปั่นกัน จะเป็นบ้านโคกกอกหรือเปล่าเนี่ยนั่นก็ปั่นกันให้เละตุ้มเป๊ะเลยเข้าใจ ในลักษณะอย่างนั้น ใช่เปล่าครับ แต่สำหรับลุงไม่ใช่ลุงไม่เกี่ยวกับสิ่งนั้นเลยนะฮะลุงมีแต่คำว่า pure กับ impure นะในการที่จะใช้สิ่งเหล่านี้อยู่นะครับ ที่สุดแล้ว ตัว pure ของท่านเองเนี่ยนะบอกให้รู้คือ pure wisdom คือปัญญานะครับก็มารู้ว่าอ๋อจริงๆเฮ้ย มันไม่ใช่ปั่นนี่หว่ามันเป็นของจริงโล่งเลยพะยะค่ะ ประมาณนั่นแมนบอไอ้นาย <laughs> หลวงพ่อคูณ <laughs> โอเคหวังว่าคงจะเข้าใจตรงกันแล้วนะว่า บัดนี้ของจริงแท้แน่นอนเข้ามาโผล่ให้มนุษย์ที่มีสติปัญญา ให้มีปัญญารอบรู้รอบคอบได้กรุณาพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองอะไร yes no อะไร before and after เอาไหมครับอะไรเป็น present คือในขณะวินาทีนี้ประมาณนั้นนะครับก็จะรู้ว่านั้นเป็นนัยยะเองนะมันถึงยุคมันครับท่านทำให้เราทั้งสองมาเจอกันหน้าจอในจอนะครับอย่ามาบอกว่าโดยบังเอิญนะครับ มันถูกขีดเส้นมาเรียบร้อยแล้วจ้ะจึงมาเจอกันหน้าทานแต่นี้โอเคด้วยความยินดีสิ่งที่คุณได้รับนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสมปรารถนาอะไรก็ได้ที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เป็นดีงามสำหรับตัวคุณนี่ลุงก็ปรารถนาสิ่งนี้นะจ๊ะ Thank you very big ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานด้วยสิบอกให้จบข่าวครับแท่น